ครับสวัสดีเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอนี้ครับ วันนี้เรากลับมาพบกับเกมในตำนานนะครับ ก็คือเกม TalesRunner นั่นเอง ซึ่งเป็นเกมที่ผมเคยเล่นในสมัยเมื่อก่อนนะครับ ก็แวะกลับมาดู โฉมหน้าผู้เล่นเก่านะครับ ไอเทมก็เปลี่ยนไปจนจำไม่ได้เลยครับ ทั้ง status ทั้งชุด เปลี่ยนทุกอย่างครับ แม้แต่มี ด่านเข้ามาใหม่ๆครับ วันนี้เราก็กลับมา อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงแทรกนะครับ พอดีอยู่ใกล้ถนน ของก็ พังหมดเลยนะครับ แล้วก็ซ่อมของก่อนแล้วกัน ค้อนอยู่ไหน ไม่ได้เล่นนานนะครับจำไม่ได้ อันนี้แล้วกัน อันเล็กพอ นิดเดียว โอเค แล้วก็มีชุดเซ็ต จะน่าจะมีชุดที่ผมเคยตั้งเอาไว้นะ เป็นสล็อตหรือเปล่า ชุดนี้แล้วกัน ตาข้างนอกเราก็ใส่ให้มัน น่ารักหน่อย แต่งยังไงดี ใส่รองเท้าเพนกวินแล้วกัน กางเกงอะไรดี กางเกงไฟ เสื้อ เนี่ยใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่ไม่ได้ เอ๊ะเมาส์มันเป็นอะไร ใส่เสื้อโจรสลัดได้ไหม ไม่เทไม่เทไม่เอา เอานี้ละกัน หน้าก็เป็น ผ้าปิดตา โจรสลัดในตำนาน ถุงมือไม่เอาไม่เอาไม่ใส่ ถุงมือไม่ใส่ หลัง ใส่ไหนดีเก๋ๆ อันนี้เหรอ โอ้โห กลายเป็นนกยูงไปแล้ว อันนี้ก็ได้เท่ดี สัตว์เลี้ยงก็จะเป็น อันนกนี่ละกัน อันนี้ดีกว่า ขาดอะไรนะ อ๋อ ทรงผม ทรงผมอยู่ไหนนี่ นี่อะไร แมว โอ้ นี่ดีกว่า ตำนานดี ผู้เล่นเก่าชอบแต่งตัวคล้ายๆอย่างนี้แน่เลย ตั้งเกงเปลี่ยนอันนี้นี่ใช่เลย เมื่อก่อนนี่ใช่เลย แต่เราไม่เอานะครับ เราใส่นี่ใช่ไหม ไม่ เอาเหมือนเดิมแหละ ดีแล้ว ก็รูปร่างหน้าตาเกมนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปมากเลย ทั้ง ตัวด่านเองหรือผู้เล่นหลายๆคนเองก็เหมือนกันนะครับ หายไปหมดเลย ดูในรายชื่อเพื่อนหน่อยที่มีใครเล่นอยู่บ้าง มา เฮ้ย มีคนนึง เขาเป็นใคร เขาก็เป็น เพื่อนเก่าในสมัยผม เล่นแรกๆนะครับคนนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเขาเล่นเองหรือเปล่า อยู่ในนี้หรือเปล่า ดูสิ ไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่ในฟาร์ม ปกติเขาจะอยู่ในนี้นะครับ เป็นไปได้ไง แต่ไม่เป็นไร อาจจะเป็น เพื่อนเขาเล่นหรือใครก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาชื่อตายนะครับ เป็นผู้หญิง ออนอยู่คนเดียวด้วยดูส่องหน่อย โอ้โห ยศนี่ไปไกลเลยนะ เมื่อก่อนไม่ได้มาถึงทันเดอร์นะครับ หายไปแป๊บเดียว เร็วจริง ผม ยศอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว ช่างมัน power หรือเปล่า ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะดีกว่าครับ มีอะไรใหม่บ้างนะ ค้างหรือเปล่าเนี่ย ค้างหรือเปล่า อ๋อ ช้านะ ไม่ได้ค้าง ก็ไม่ได้กลับมาเล่นนานนะครับ ก็รู้สึกคิดถึงเหมือนกันนะ เกมนี้ เพราะว่าโตมากับเกมนี้เลยเหมือนกันนะ เมื่อก่อนนี้ชอบเล่นมาก น่าจะเป็นเกมในวัยเด็กของใครๆหลายๆคนนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นที่ ที่คนมารวมตัวกันนะครับ มากดตู้มากด อะไรบางอย่าง สิ่งของมากมายที่เขาต้องการกัน พวกตู้สล็อตต่างๆนะครับตรงนี้ มีอะไรไม่รู้ คืออะไรเนี่ย กดได้ไหมเนี่ย กดดูหน่อย ไม่กดได้ด้วย ได้อะไร ไหนวะเนี่ย เอาส่งไปให้คนเมื่อกี้แล้วกัน นี่ไง ส่งไป มีไว้ก็เอาทำอะไรไม่ได้ ได้ภารกิจด้วย ตู้อะไรบ้างเนี่ย อันนี้ ไม่รู้จักเลยเนี่ย ชุดสารวัตร โอ้มีกล่องอาร์กอนด้วย โอ้ยมีไอเทมหัวตู้มาจะหมด เดินแล้วก็เดินเล่นไปเรื่อยๆนะ เราไม่มีอะไรทำ นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อไม่รู้เรื่องเลย ตามภาษาผู้เล่นเพิ่งกลับมาใหม่นะครับ ยิงนกตกปลาอะไรกันว่ากันไป จะไปไหนได้บ้างเนี่ยนี่ทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย ดูหน่อยสิ ไม่มีอะไร ไม่เป็นไร quest เหรอ quest อะไรโอ้ไม่ทำ เราแค่มาเที่ยวเฉยๆตู้อะไรเนี่ย กดได้ไหมเนี่ย กดไม่ได้ ไม่รู้ว่าผู้เล่นรุ่นเก่าแบบผมเนี่ยจะมีใครเล่นอยู่บ้างไหม <laughs> ผมเองก็ไม่ได้เล่นนะครับหมายถึงว่า แค่มีมันอยู่ในเครื่องแล้วลองกดเข้ามาดู เห็นมันอัปเดตแล้วก็ อยากรู้มันมีอะไร ก็ลองมาดู คือผมเลิกไปประมาณ หลายปีมากแล้วครับ ก็ไปเล่นพวกเกมมือถือมากกว่านะไม่ได้เล่นเกมแบบนี้เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่คืออยู่แต่ในนี้ครับ มันน่าจะมีภารกิจอะไรสิ ผมเข้าไปดูตัวเทลบุ๊ก มันก็มีชุดหรือเปล่า มี collection item ก็มีไอเทม ที่เราครอบครอง ก็มีนะมีหลายแบบระดับ S นี่มีบ้างไหมเนี่ย แล้วก็มีนะแต่เป็น ของตำนานทั้งนั้นเลยเนี่ยช่ออะไรสักอย่างชัยพฤกษ์ มงกุฎ แล้วก็พวกชุดที่มันได้ตามโปรโมชั่นเมื่อก่อนนะครับ ก็เติมอะ แต่ก็ไม่มากนะครับ แต่ก็พอมี ไอเทมอยู่นะ หมายถึงว่าเมื่อก่อนผมก็สะสมของแบบ ของเขาเรียกอะไร rare item เหรอ ก็แบบไอตัวเนี้ย Perfect Shadow Muffler นะครับก็ตัวนี้ก็ เป็นไอเทมหัวตู้เหมือนกันนะครับ มีราคาอยู่ เมื่อก่อนนี่ขายกันเป็นพันเลยนะครับ เอ๊ะเหมือนมันทำสีของ เกรด S ใหม่เหรอ เนี่ย ทำไม มันเป็นสีแล้วมันกระพริบกระพริบ หรือผมไม่ได้เล่นนาน ถ้าเป็นอันอื่นล่ะสี เกรด A ล่ะสีม่วงๆมีไหม มีหรือว่าเราเอาเป็น S หมดวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอ๋อนี่มีสีเหลืองด้วยแต่มันไม่กระพริบ ไหนอะไอเทมเกรดเอ หาไม่เจอเนี่ย ไม่มี มีเปล่าวะ อยากรู้อะคืออยากรู้ว่ามันมีหรือเปล่า มีสีเหลือง นี่ไง อ๋อมันกระพริบนะ อ๋อแต่จริงๆแล้วมัน น่าจะกระพริบแค่2สีไม่รู้นะผมเพิ่งกลับมา แต่ก็ไม่ได้กะมาอยู่ยาว แค่แวะเข้ามาดู คือผมชอบเล่นมากเมื่อก่อน ตอนนี้ก็คนที่เล่นยุคเดียวผมก็น่าจะ เลิกไปหมดแล้วนะครับ เพื่อนผมเองก็ ไปดูที่ฟาร์มดีกว่า มีอะไรบ้าง เข้าล่าสุดวันไหนนี่ วันที่5 เดือน 12อ๋อไม่ใช่ อันนี้วันที่สร้างนี่นะ เข้าไป ฟาร์มที่น่ารักของเรา ก็เรียงด้วยพวกตราต่างๆที่เคยทำภารกิจมาก่อนนะครับ ฟาร์มเล็กๆเก๋ๆสำหรับเราคนเดียว เมื่อก่อนผมก็จะชอบเข้ามา <laughs> สิงอยู่ในนี้นะครับ เปิดค้างเอาไว้แล้วก็นั่งทำกันบ้าน ทำให้คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆเหมือนกันนะ ตอนนี้เล่นก็อาจจะไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว แฟลชจัมป์อะไรไม่ได้เป็นนะ จำไม่ได้แล้วครับ แต่ก็พื้นฐานก็พอได้อยู่นะ เข้ามาให้หายคิดถึงเฉยๆครับ ไม่มีอะไร ถ้ามีอะไรเข้ามาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ใหม่ครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ